รายการคลิกของเราวันนี้นะครับในช่วง Question and Answer Format ในตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นภาค 3 ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาต่อกันนะฮะจากครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ ครั้งที่แล้วเราทิ้งท้ายไว้เนี่ยนะครับ ที่พี่น้องของคำถาม What is your name? คุณชื่ออะไรครับ วันนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันเลยนะฮะที่คำถามชุด is there กับ are there นั่นเองครับ ซึ่งคำถาม is there นะครับเราจะเริ่มจากคำถาม is there นะครับก็แปลว่ามีนั่นเองครับที่จริงแล้วนะครับบ้านเราเนี่ยจะเข้าใจผิดอย่างนึงนะครับว่าคำภาษาอังกฤษที่แปลว่ามีเนี่ยนะครับก็คือเราจะใช้คำว่า have อยู่แล้วใช่ไหมอย่างเช่น I have a car, you have a car, she has a car เพราะทุกคนตอนนี้ have a car กันหมดเลยนะฮะรถติดสุดๆเลยนะฮะ so I have a car, you have a car แต่ถ้าไม่มีประธานครับ อย่างเช่นจะบอกว่า <laughs> มีงูอยู่ในห้องน้ำมันไม่มีใครมีนะครับ จะไปบอกว่า have a snake in the toilet ฝรั่งทั้งโลกเข้าใจนะฮะ แต่มันไม่ถูกต้องครับดังนั้นเราจะต้องใช้ there is a snake in the toilet เห็นไหมฮะ ไม่ได้ใช้ have a snake เพราะ have ต้องมี I have, you have, we have เป็นต้นนั่นเองครับ ดังนั้นครับคำถาม is there กับ are there วันนี้มีอะไรกันบ้างครับ ครั้งที่แล้วเราดูแล้วนะครับว่าคำถามทุกคำถามนั้นมีคำถามแบบรายละเอียดที่ใช้ question word กับคำถาม yes no คำถามรายละเอียดเนี่ยนะครับหรือคำถาม question word question เนี่ยนะครับของคำถาม is there ก่อน มีหัวอยู่แค่เดียวครับก็คือ how much ครับ เพราะที่จริงแล้วนะครับ is there เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของนามที่นับไม่ได้ หรือเอกพจน์นั่นเองฮะคำที่เป็นเอกพจน์คือมีแค่อันเดียวใช่ไหมครับ อย่างเช่นครับเราอยากจะถามว่ามีอาหารอยู่มากน้อยเท่าไหร่ ก็ต้องถามว่า how much food is there นั่นเองครับ อาจจะถามว่ามีเหล้าแอลกอฮอล์อยู่เท่าไหร่ how much alcohol is there เงินก็เป็นอะไรที่นับไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าเงินเนี่ยนะครับมันมีหลายสกุลหลาย currency มีทั้งเหรียญ coins มีทั้ง bank notes ก็คือธนบัตรครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับอาจจะอยากจะทราบว่ามีเงินอยู่ในบัญชีเท่าไหร่ how much money is there ส่วนเห็นไหมครับไส้คือ is there how much money is there in the account ครับ ก็ถ้าเป็นช่วงปลายเดือนเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเหลือศูนย์แต่ถ้าเป็นช่วงเงินเดือนออกก็คงจะมีหลายศูนย์เลยทีเดียวนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นคำถาม yes no ครับของ is there ครับ ซึ่งวันนี้นะครับทุกคนครับเรามาทำความคุ้นเคยกับสามเหลี่ยมของเราอีกครั้งนะฮะ QPN เพราะคำถามแรกเลยนะครับก็คือที่เราใช้กันเป็นสำเร็จรูปจำมาเลยครับ is there a และคุณก็เอานามตามมานั่นเองครับ แปลว่ามีสิ่งนั้นหรือเปล่าต้องการแค่อย่างเดียวครับ หรืออันเดียวเท่านั้นครับ อย่างเช่นครับ วันนี้คุณอยากจะถามฝรั่งว่าแถวนี้มีห้องน้ำไหม Is there a toilet around here? และคำตอบคืออะไรครับ There is a toilet around here และคำตอบเชิงลบก็คืออะไร There isn't a toilet around here หรืออย่างเช่นครับจะถามว่ามีปั๊มน้ำมันแถวนี้ไหมครับ Is there a gas station around here? หรือชาวอังกฤษก็จะเป็น Is there a petrol station around here? คำตอบครับก็จะเป็นอะไร There is a gas station around here. There isn't a gas station around here. วันนี้ครับคุณจะไปบุกล่าท้าผีกับพี่ป๋องครับผม แล้วถามว่ามีผีอยู่ในบ้านหรือเปล่าครับเนี่ย Is there a เห็นไหมฮะ Is there a so สิ่งที่เรากำลังพยายามจะขายคุณเนี่ยนะครับในครั้งนี้กับครั้งที่แล้วคือคำถามกับคำตอบประโยคสำเร็จรูปเนี่ยนะครับคุณจะ Is there a ออกมาจากจิตใต้สำนึกเหมือน What is your name? บ้านนี้มีผีหรือเปล่า Is there a ghost in the house? และคำตอบครับไม่แน่นะครับมีผีอยู่ในบ้าน There is a ghost in the house. ไม่มีผีก็ต้องเป็นอะไรครับ There isn't a ghost in the house นั่นเองครับ so คำถาม format คือ is there a ใช่ไหมครับ อันดับต่อไปคือ is there any ครับ อันนี้เราใช้นะครับกับนามที่นับไม่ได้นั่นเองนะครับ นับไม่ได้อย่างเช่นอะไรไหมฮะ เอาอาหารไหมฮะ วันนี้ครับคุณโทรไปหาแม่ของคุณที่บ้านครับ แล้วอยากจะถามว่ามีอาหารอยู่ที่บ้านบ้างไหม วันนี้ครับในสามเหลี่ยมของเราเนี่ยนะครับ วันนี้จะต้องใส่คำว่า any นะฮะในคำถามนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ คุณก็จะต้องถามว่า is there any food at home? เราต้องใช้ any เพราะอะไรครับ any แปลว่าบ้างไหมนั่นเองฮะ so คำถามคือ is there any food at home? และแน่นอนนะครับคำตอบเชิงบวกต้องเป็นอะไรครับ ผมให้เลือกครับระหว่าง some กับ any ครับคำตอบคือ some นั่นเองครับ There is some food at home ครับ some ก็แปลว่ามีอยู่พอประมาณ อาจจะบอก there is a lot of food มีเยอะ There is a little bit of food มีอาหารอยู่นิดๆหน่อยๆนั่นเองครับ ดังนั้นครับ is there any food at home? There is some food at home. แต่ถ้าไม่มีอาหารเลยจะเป็นไงครับ There isn't any food หรือจะใช้ there is no food ก็ได้ครับ at home แต่ผมอยากจะให้คุณนั้นคุ้นเคยกับ is there any? There is some. There isn't any นั่นเองครับ อย่างเช่นครับ อันต่อไปนั่นนะฮะ วันนี้คุณอาจจะอยากจะทราบว่าคุณจะไปกด ATM ครับ แล้วก็ลุ้นนะฮะ มีเงินอยู่ในบัญชีบ้างไหมเนี่ย มีบ้างไหม มีบ้างไหม ภาษาไทยคือมีบ้างไหม Is there any? มีบ้างไหม Is there any?
Is there any money in the account? กดมา Yes เงินเดือนเพิ่งออกครับ There is some money in the account. แต่ <laughs> เงินเดือนยังไม่มา ก็กินมาม่าต่อไป There isn't any money in the account นั่นเองครับ So is there any? There is some แล้วก็ there isn't any นั่นเองครับ นี่ก็คือตัวอย่างคร่าวๆนะฮะ แล้วคุณก็ไปเปลี่ยนนามนะฮะ108,009ก็จะได้มาอีก108,009ประโยคเลยทีเดียว ต่อไปก็เป็นคำถามของ are there กันบ้างครับ ซึ่งถ้าเป็นคำถามรายละเอียดจะใช้หัวอยู่อย่างหลักๆเนี่ยนะครับ ก็คือ how many นั่นเองครับ how many ก็แปลว่ากี่อันซึ่งนั่นก็หมายความว่า are there ต้องใช้กับนามที่นับได้นั่นเองครับ อย่างเช่นครับ วันนี้คุณอยากจะทราบนะครับว่า โรงเรียนของผมมีนักเรียนกี่คน How many students ก็คือ how many students นักเรียนกี่คน are there at my school? How many students are there at your school? ก็คือโรงเรียนผม ผมก็จะบอกครับ มีนักเรียนอยู่สมมตินะครับ มีนักเรียนอยู่100คน There are 100 students at school. ถ้าไม่มีเลยก็คือ there aren't any ครับผมไม่มีเลยนะครับ There aren't any students at school. ถ้าวันนี้ครับเราอยากจะทราบว่า เอ๊วันนี้เนี่ยนะครับผมมีรถใหม่กี่คันเข้ามาวิ่งกันอยู่ในเมืองฮะ How many new cars are there in Bangkok? How many new cars ต้องใส่ s ที่ cars เพราะ how many กับนามที่นับได้นะฮะ How many new cars are there in Bangkok? ปรากฏว่ารถเพิ่มเข้ามาล้านกว่าคันเองฮะ <laughs> There are over a million new cars in Bangkok ครับ มีรถกว่า 1 ล้านคันที่เป็นรถใหม่เข้ามาวิ่งอยู่ในถนนครับ นี่ไง How many are there ครับ ต่อไปนะครับถ้าเป็นคำถาม yes no ครับ เราก็จะใช้แบบนี้ครับ อันดับที่ 1คำถามสำเร็จรูป Are there a lot ครับผม แปลว่ามีเยอะหรือเปล่า อย่างเช่นครับ วันนี้ครับคุณเนี่ยนะฮะเป็นผู้ชายเนี่ยนะฮะ แล้วคุณก็โทรไปถามเพื่อนคุณที่อยู่ที่รุดไปที่จุดเกิดเหตุนะครับก็คือที่ผับครับแล้วถามว่าเฮ้ยที่ผับอ่ะมีผู้หญิงสวยๆเยอะไหมซึ่งนะครับในครั้งก่อนเราสอนแล้วครับว่าสาวสวยคือ hot chicks ครับ เราก็ต้องถามว่า Hey man, are there a lot of hot chicks at the club? ต้องใช้คำว่า at the club ก็คือ night club นะฮะ และถ้ามีเยอะครับ Yes, there are a lot of hot chicks at the club. ถ้ามีอยู่นิดเดียวเนี่ยนะครับ ก็คือ there aren't a lot of hot chicks at the club ก็คือมีไม่เยอะเท่าไหร่ตามใจคุณผู้หญิงกันบ้างครับ ผู้ชายน่ารักอะน่ารักก็คือ cute guys ก็คือผู้ชายใช่ไหมครับ เธอผู้ชายน่ารักเยอะๆมาเนี่ยเธอ Are there a lot of cute guys?
There are a lot of cute guys. There aren't a lot of cute guys. ถ้าถามว่ามีเยอะไหมมีเยอะไหม Are there a lot? มีเยอะไหม Are there a lot นั่นเองครับ
แต่ถ้าคุณนั้นรู้สึกว่าคุณไม่ชอบ a lot เนี่ยนะฮะ มันก็จะมีอีกหนึ่งคำที่ผมว่าหลายๆ คนนั้นน่าจะคุ้นเคยแล้วก็คือคำว่า many นั่นเองครับ แต่อย่าลืมนะครับว่า many เนี่ย ถ้าหลักๆแล้วนะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้กับ countable nouns ก็คือนามที่นับได้เท่านั้นนะครับ อย่างเช่นอาจจะถามว่าคนเยอะไหมที่พารากอน ก็ต้องถามว่า Are there many people at Paragon today? Are there many people at Paragon today? แล้วก็แน่นอนครับ ถ้าคนเยอะซึ่งก็น่าจะเยอะทุกวันนะครับ Paragon There are many people at Paragon. ถ้าคนไม่เยอะก็คือ There aren't many people at Paragon นั่นเองครับ
ส่วนถ้าถามว่ามีบ้างไหมแบบนามที่นับได้ครับผม ก็เปลี่ยน a lot เป็น any ไงเหมือนเดิมครับผม Are there any ฮะอย่างเช่นครับสมมติวันนี้คุณเปิดธุรกิจครับ แล้วอยากจะถามลูกน้องของคุณนะฮะ วันนี้มีลูกค้าบ้างไหม Are there any customers today? There are อะไรฮะ some นั่นเองครับ There are some customers today. ถ้ามีเยอะก็คืออะไรครับ There are a lot of customers. There are many customers ก็ได้ ส่วนถ้ามีอยู่ไม่กี่คนเราจะใช้ there are a few นั่นเองครับ a few คือนามที่นับได้ ก็คือมีอยู่ไม่กี่คน There are a few customers. Are there any customers? There are some customers. There are many customers. There are a few customers นั่นเองครับแต่ถ้าไม่มีลูกค้าสักคน There aren't any customers หรือว่า there are no customers นั่นเองครับผม นี่แหละครับก็คือตัวอย่างนะครับของคำถาม are there นั่นเองนะฮะ ซึ่งคุณผู้ชมก็เอาไอ้โครงที่เราสอนกันไปเนี่ยนะฮะ ไปลองเล่นดูนะครับกับนามอื่นๆกันได้นะครับ แล้วรับรองครับว่าลองซ้อมพูด และมันก็จะเริ่มคุ้นเคยพอมันเริ่มคุ้นเคย เราก็จะเริ่มคุ้นชินและเริ่มพูดมันได้อย่างเป็นธรรมชาติแถมน่าจะถูกต้อง หรือก็ใกล้เคียงกับความถูกต้องนั่นเองครับคำถามชุดต่อไปครับ เป็นคำถามที่มีคำภาษาอังกฤษก็คือคำว่า do นั่นเองฮะซึ่งคำว่า do verb to do เนี่ยนะครับ จะเป็นคำถามที่จะต้องมี verb เนี่ยนะฮะอยู่ในคำถามพวกนั้นเนี่ยนะครับ ซึ่งเวลาเราเห็นคำถาม do เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับปกติครับว่าเกิดขึ้นเป็นประจำนะฮะอย่างเช่นอะไรครับ Where do you live? Where do you live? ก็อาจจะบอกครับว่า I live in Bangkok ใช่ไหมครับ หรืออาจจะถามว่าคุณทำงานอะไรครับ ก็คือปกติแล้วคุณทำงานอะไร What do you do? ซึ่งคุณต้องเข้าใจนะครับคุณผู้ชมครับว่าคำว่า do ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะทำหน้าที่เหมือนกับบอกว่าปกติแล้วที่เป็นชีวิตประจำวันนะฮะที่เกิดขึ้นทุกๆวันเป็นยังไง เพราะอย่างเช่นนะครับ เรามาลองดูฮะว่าถ้าจะถามฝรั่งว่าคุณทำงานอะไรเนี่ยหรือคุณทำอะไรในชีวิตเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นนักเรียน What do you do now ครับ What do you do? แต่ถ้าไปถามฝรั่งว่า What are you doing จะแปลว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ ถ้าจะถามฝรั่งในอดีตคือ what did you do คุณทำอะไรไป และถ้าเป็นอนาคตก็คืออะไร what will you do เห็นไหมฮะดังนั้นคำว่า do นะครับก็คือปกติแล้วนะครับ ก็คือคุณทำอะไร so what do you do ก็คือคุณทำงานอะไรครับ หรืออาจจะถามคำว่า where do you work นั่นเองนะฮะ หรืออาจจะถามคำถามอย่างเช่นอะไรครับ Who do you live with คุณพักอาศัยอยู่กับใคร อาจจะถามว่าคุณมีรถกี่คัน How many cars do you have แล้วคุณก็ตอบตามเนื้อผ้าที่ verb ที่ส่งมานั่นเองครับ หรืออาจจะถามคำถามแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือ What do you like to do in your free time นี่ไงฮะ หรืออาจจะถามคำถามนี้ก็ได้ครับ คุณต้องไปสนามบินกี่โมง What time do you have to go to the airport และสมมติคุณต้องไปสนามบินตอน 3 โมง I have to go to the airport at 3 o'clock.
อีกหนึ่งคำถามของ do you ที่ต้องจำไว้เลยนะฮะ ก็คือ what do you mean อย่างเช่นฝรั่งมาถามหญิงไทยว่า are you a transvestite คุณเป็นกระเทยแปลงเพศหรือเปล่า หญิงไทยก็ไม่แน่ใจครับ ก็เลยตอบ yes มั่วๆไปก่อน yes ดังนั้นครับ ไม่แน่ใจไม่เข้าใจถามเลยครับ what do you mean อีกหนึ่งคำถามที่เป็นคำถาม do you ที่ผมว่าพี่น้องชาวไทยต้องจำเลยนะฮะ ก็คือคำถามคุณคิดยังไงนั่นเองครับ ถ้าเราไปแปลตรงๆครับว่าคุณคิดยังไงไปถามฝรั่งว่า how do you think มันจะแรงได้นะฮะ มันอาจจะแปลได้ว่าคุณใช้อะไรคิดก็ได้นะฮะ อุ้ยอันนี้แรงนะฮะ ที่จริงแล้วนะครับ เราต้องใช้คำถาม what do you think คุณคิดยังไง หรือพาฝรั่งไปร้านอาหาร what do you think about the restaurant และอีกหนึ่งคำถามที่มันเป็นพี่น้องกันกับ what do you think หรือ what do you think about ก็คือคำถาม how do you find ซึ่งหลายๆ ครั้งครับพี่น้องชาวไทยไปต่างประเทศ ฝรั่งอยากจะถามคนไทยว่าคุณคิดยังไงกับร้านอาหาร ไปถามว่า how do you find the restaurant ไปบอกครับว่า I find the restaurant in the internet บ้าง in the brochure บ้าง มันไม่ถูกนะฮะ how do you find หรือ what do you think about มันจะแปลว่าคุณคิดยังไงกับสิ่งสิ่งนั้นนั่นเองครับ
ส่วนคำถาม do เนี่ยนะครับ เป็นคำถามที่มีเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็สามารถไปเป็นคำถามอะไรครับคำถาม yes no ได้ด้วยเหมือนกันครับ อย่างเช่นครับ Do you like pop music คำถามที่พี่น้องชาวไทยหลายคนนั้นรู้จักกันแล้วล่ะนะฮะ Do you love me คุณรักฉันไหมหรือคุณรักผมไหม Do you remember me แต่พี่น้องชาวไทยชอบไปถามว่า Are you remember me ไม่ได้นะครับ เพราะมัน are you บอกแล้วไง are ห้ามคาดตามกับ verb ธรรมดานะครับ Do you remember me หรืออาจจะเป็นนี่เลยครับ พรุ่งนี้ต้องทำงานไหม Do you have to work tomorrow? I have to work tomorrow. I don't have to work tomorrow นั่นเองครับ
อีกหนึ่งคำถาม do you นะฮะ ที่ผมว่าอยากจะให้รู้จักกันจริงๆเนี่ยนะครับ ก็คือ คุณว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า แน่นอนครับเราจะถามว่า can you swim ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่หลายๆครั้งฝรั่งเขาจะตอบว่า หรือเขาจะถามว่า do you know how to swim? Do you know how to swim? ถ้าว่ายน้ำเป็นก็คือ I know how to swim ว่ายน้ำไม่เป็นก็คือ I don't know how to swim นั่นเองครับ
หรืออาจจะถามฝรั่งครับว่าคุณเล่นกอล์ฟเป็นไหม ก็ถามนี้ครับ Do you know how to play golf? I know how to play golf. I don't know how to play golf. ดังนั้นเนี่ยนะครับคุณจะเห็นได้นะครับว่าคำถาม do เนี่ยนะฮะเป็นคำถามที่ถูกใช้เยอะที่สุดเลยนะครับหนึ่งคำถาม ดังนั้นครับไม่ยากครับ วิธีเดียวที่จะรู้ว่ามันมีเยอะอยู่แค่ไหนเนี่ยนะครับ ก็คือต้องเอาสมองหูตาปากของตัวเอง ไปเริ่มคลุกคลีนะครับกับคำถามภาษาอังกฤษจากสื่อต่างๆ แล้วก็เริ่มสังเกตว่าฝรั่งเขาใช้ยังไง แล้วคุณจะเจอคำถามที่มี do เยอะมากเลยทีเดียวครับ ต่อไปเนี่ยนะครับคำถาม do ก็จะเปลี่ยนเป็นคำถาม does ได้เหมือนกันครับ does ซึ่งคำถามหลักๆที่ใช้ของ does นะครับมีดังต่อไปนี้นะฮะคำถามที่จะถามฝรั่งคือ บินไปลอนดอนใช้เวลานานเท่าไหร่คำถามครับคือ how long does it take? นี่คือคำถามสำเร็จรูปครับ How long does it take? แล้วคุณก็ใส่ fly to London ครับ So how long does it take to fly to London? แล้วคุณเห็นคำถามมี how long does it take? So คำตอบก็ต้องเป็นอะไรครับ It takes สมมติว่าบินไปลอนดอนใช้เวลา 11 ชั่วโมง It takes 11 hours to fly to London. ขับรถไปพัทยาใช้เวลานานเท่าไหร่ต้องเป็นอะไรครับ ตอนนี้คุณก็จำเลย How long does it take to drive to Pattaya? ก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครับ It takes about 2 hours to drive to Pattaya ครับ ส่วนคำถามสำเร็จรูปคือ how long does it take? หรือคำถามต่อไปที่ใช้บ่อยมากนะครับก็คือ how much does it cost? How much does it cost? ราคาเท่าไหร่ครับ How much does it cost? หรือวันนี้คุณอาจจะไปเช่ารถที่ต่างประเทศครับ จะถามว่าเช่ารถเนี่ยนะครับราคาเท่าไหร่ How much does it cost to rent a car? ฝรั่งอาจจะถามคุณครับ อาจจะบอกว่าราคา 1,000 บาทสำหรับการเช่ารถต่อ 1 วันครับ ก็ต้องเป็นอะไร How much does it cost to rent a car? ก็ต้องเป็นอะไร It costs 1,000 baht to rent a car per day ครับผม So how much does it cost ก็เป็นพี่น้องกับ how long does it take? So คำถาม does นะครับก็จะมีเยอะมากเลยครับ อย่างเช่นอาจจะถามว่าผู้หญิงคนนั้นเธอพักอาศัยอยู่ที่ไหน จะถามว่า where do she live ได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ มันก็จะงงๆมันจะแปลกๆ ใช่ไหมฮะ Where does she live นั่นเองครับ Where does she live? Where does she live นะครับผม หรือจะถามครับวันนี้คุณไปต่างประเทศจะถามรถไฟออกกี่โมง What time does the train leave? What time does the train leave? หรือจะถามว่าบริษัทของคุณทำอะไร เมื่อกี้เรามีคุณทำอะไรเป็น what do you do ก็ต้องเปลี่ยนเป็น what does your company do ครับ แล้วก็แน่นอนครับคำถาม does ก็สามารถเปลี่ยนได้เป็นคำถาม yes no ได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ อย่างเช่น Does she have a car? She has a car. She doesn't have a car. อันนี้ฝากเลยนะฮะ Does she have a car? ดังนั้นนะครับ she has a car ไม่ใช่ she have a car นะฮะ he she it นะฮะ ชื่อผู้ชายชื่อผู้หญิงชื่อสิ่งของสถานที่ หรือพูดง่ายๆคือ he she it เนี่ยเป็นประธาน s นะครับ she has a car ถ้า she ไม่มีรถเนี่ยนะครับ ชาวไทยชอบพูดว่าถ้าบางคนไม่เก่งเลยก็ she no have a car บางคนก็ she don't have a car แต่ให้ถูกต้องต้องเป็น she doesn't have a car นะครับ หรือวันนี้ผมติดมาอยู่ตรงนี้ครับ อยากจะทราบว่าไมโครโฟนมันทำงานไหม Does the microphone work? The microphone works ใส่ s The microphone doesn't work นั่นเองครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับของ do กับ does นะครับคำถามรวมถึงประโยคบอกเล่านะครับ ที่มี verb แท้หรือ verb นี่นะครับจริงๆอยู่ในคำถามหรืออยู่ในประโยคบอกเล่าดังนั้นครับก็ทำตัวให้คุ้นเคยกับคำถามแบบนี้ครับ